เพิ่มมิติให้รสจูบเร่าร้อน สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะฮะ วันนี้ผมมีเทคนิคเรื่องราวความโรแมนติกมาฝากสาวๆของผมเช่นเคยนะฮะ แต่เป็นความโรแมนติกในเรื่องของการ จูบ จูบอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะครับ จูบเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอะไรได้มากมายเลย เช่น วัดว่าเรากับเขาเคมีทางเพศตรงกันหรือเปล่าเวลาเราไปเดทกับใครหรือกำลังเป็นคนคุยกันชอบกันเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเรื่องบนเตียงกับเรากับเขาจะเข้ากันได้ไหมสาวๆต้องลองสัมผัสมือเขาดูว่าตื่นเต้นหรือเปล่าเนื้อตัวแตะต้องกันแล้วเรามีอารมณ์ไหมเขามีอารมณ์ไหมที่สำคัญลองจุ๊บปากกันดูนะครับเวลาจุ๊บปากกับใครแล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยแปลว่าใครคนนั้นไม่ใช่คู่ของเราแล้วนะครับมีสาวๆหลายคนเลยมาปรึกษาผมบอกว่าไปเดทกับผู้ชายจูบกันหนูไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะหนูรู้สึกเฉยๆรู้สึกแหยงๆอันนั้นนะรีบถอยเลยนะฮะถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าไปต่อเนี่ยแปลว่าเรื่องบนเตียงคุณมันก็จะต้องแย่เหมือนกับรสจูบที่คุณได้รับนั่นแหละแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆใครแล้วใจมันเต้นได้ยินเสียงเขาแล้วรู้สึกว่าตึกตักตึกตักตึกตักพอมือเขามาโดนหลังมือเราโอ้โหตื่นเต้นจังเลยต้นแขนเขามาสีต้นแขนเราโอ้โหตื่นเต้นจังเลยจูบปากกันปุ๊บจุ๊บไปปุ๊บโอ้อารมณ์เร่าร้อนจูบแล้วเหมือนภาษานิยายอะจูบแล้วรู้สึกเหมือนหลอมละลายเหมือนริมฝีปากของเราละลายกับริมฝีปากของเขาลืมตัวเคลิบเคลิ้มหลับตาพริมจินตนาการไปต่างๆนานาวารีดำเนินแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เคมีทางเพศตรงกันดังนั้นจูบเนี่ยมันสามารถชี้วัดหรือบอกวัดได้ว่าเรื่องเคมีทางร่างกายเนี่ยเรื่องเคมีทางเพศเรื่องปฏิกิริยาของร่างกายเรากับเขาเข้ากันได้หรือเปล่าจะไปกันได้ดีไหมในเรื่องบนเตียงขั้นต่อไปในอนาคตนะฮะดังนั้นจะเลือกใครเป็นแฟนหรือจะคบกับใครในระยะยาวเทสเขาด้วยการจูบก่อนมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องจูบเก่งหรือจะต้องจูบแลกลิ้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าริมฝีปากเรากับริมฝีปากเขาเนี่ยพอมันสัมผัสกันปุ๊บมันเร่าร้อนไหมมันมีความโรแมนติกไหมมันเกิดความรู้สึกไหมเราลืมตัวเราเคลิบเคลิ้มเราหลงไหลในรสชาตินั้นไหมถ้าใช่แปลว่าถูกคนแปลว่าถูกต้องแล้วผู้ชายคนนี้ติ๊กถูกนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่จูบมันจะวัดได้คืออะไรรู้ป่ะคือเวลาคนโกหก คนโกหกคนนอกใจเนี่ยจูบมันจะไม่เหมือนเดิมผมพูดอย่างนี้ได้เพราะผมเคยเป็นไงเวลาสมมุติสมัยก่อนที่ผมวัยรุ่นกว่านี้ที่ผมซุกซนมีแฟนแล้วไปซุกซนหรือทำอะไรไม่ดีเนี่ยเวลาเราจะจูบกับแฟนเราจะไม่ค่อยกล้าจูบเราจะไม่ค่อยอยากจูบนะฮะมันจะรู้สึก guilty รู้สึกผิดรู้สึกว่าจูบกับเขาแล้วมัน เดี๋ยวเขาจะรู้หรือมันรู้สึกไม่ดีว่าเราไปจูบกับคนอื่นมาแล้วพอเราจะกลับมาจูบกับแฟนเราแล้วมันรู้สึกแบบ ยังไงไม่รู้มันอธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกไม่จริงใจ ดังนั้นเราสามารถวัดได้ว่าแฟนเรากำลังนอกใจเราอยู่หรือเปล่า หรือโกหกเราอยู่หรือเปล่าด้วยการจูบ เพราะจูบของเขาจะเปลี่ยนไป เขาจะไม่ค่อยอยากจูบเราอาจจะปกติเคยมีอะไรกันจูบกันทุกครั้งจูบกันอย่างดูดดื่มจูบมอบความรัก แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งไม่ยอมให้จูบ จูบแล้วรีบแบบเหมือนเอาแต่ปากแตะๆไม่หวานซึ้งเหมือนเดิม หรือบางทีเราต้องร้องขอถึงจะยอมให้จูบ และจูบแป๊บเดียวจูบแบบปัดป้องจูบแบบจั๊กจี้อ่ะอันเนี้ยมีพิรุธนะครับ สุดท้ายแล้วมันใช้วัด passion ได้ เช่นอยู่กันไปนานๆ ตอนเป็นแฟนกันใหม่โอ้โหรักกันทำการบ้านกันแทบจะทุกวันจูบกันเป็นเรื่องปกติอยู่ๆกันไปอ้าวไม่อยากจะจูบซะงั้น มาโดนปากเราเราไปโดนปากเขาอุ้ยมันจั๊กจี้หัวใจมันรู้สึกไม่ได้วาบหวามไม่ได้ซาบซึ้งไม่ได้มีอารมณ์ แต่กลายเป็นว่าจูบปุ๊บจั๊กจี้ปั๊บเราจั๊กจี้เขาจั๊กจี้อ่ะอันเนี้ยเริ่มแย่แล้วนะฮะมันเป็นสัญญาณเตือนว่า passion ทางเพศของคุณกับเขากำลังค่อยๆ มอดดับลงนะฮะดังนั้นอย่ารีรอ <laughs> ถ้าใครเป็นคู่รักที่ passion เริ่มมอดดับลงเนี่ยต้องรีบมาเรียนกับผมเลยนะครับในคอร์สออนไลน์ถ้าจะเน้นเรื่องจูบกับเรื่องการใช้ปากเนี่ยนะแนะนำเลย Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะคอร์สนี้จะสอนให้คุณจูบเก่ง จูบดี จูบหวาน จูบอย่างมีลีลา จูบแบบเซียนแบบขั้นเทพ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังรวมถึงเรื่องการใช้ปากไม่ว่าจะเป็น oral ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรต่างๆ ที่แบบว่าปลุกอารมณ์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งติดใจติดเราหลงไหลเราเนี่ยต้องมาเรียนอันนี้เลย Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะดังนั้นวันนี้ผมจึงมีเคล็ดลับจากคอร์ส Lip Secret เนี่ยมาฝากสาวๆกัน 3-4 ข้อ อันแรกเลยผมเรียกว่าจูบแบบหยินหยางหยินหยางในที่นี้ผมขอใช้กับความรู้สึกร้อนกับความรู้สึกเย็นเป็นยังไง ถ้าเราอยากให้จูบนั้นรู้สึกเย็นความเย็นบางทีมันทำให้ขนลุกนะมันทำให้สะดุ้ง มันทำให้รู้สึกวาบหวิวสยิวใจนะฮะ เวลาเราจะจูบเขาเนี่ย เราลองอมน้ำแข็งไว้ในปากสักพักหนึ่งก่อน สัก1นาที2นาทีให้ริมฝีปากเราเนี่ยเย็น รู้สึกเย็นลิ้นเย็นริมฝีปากเย็นนะครับ แล้วผู้ชายกำลังเผลอๆอยู่เนี่ย ให้เราลองจูบปากเขาดู อีกอันหนึ่งคือจูบร้อน จูบร้อนเป็นยังไง อมน้ำอุ่นเหมือนกันเลย อมน้ำแข็ง อมน้ำอุ่นนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อยู่ๆแบบกำลังจูบๆแล้วลงมาอยู่แล้วลุกไปอมน้ำแข็งลุกไปอมน้ำอุ่น มันก็จะดูแบบว่า เอ๊ะ ยังไง ขาดตอนขาดช่วง ผมเลยแนะนำว่าให้วิธีใช้เล่นเกมหลับตาบอกให้ผู้ชายหลับตาหรือหาผ้ามาปิดตาเขาไว้หน่อยหนึ่งนะครับ และตอนที่เขามองไม่เห็นเนี่ย เวลาคนเรามองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยนะ ความรู้สึกมันจะไวขึ้นกว่าเดิม ร่างกายเราจะ sensitive ขึ้นกว่าเดิม เวลาเขามาแตะเราหรือเราไปแตะเขาขณะที่ถูกปิดตามองไม่เห็นอยู่เนี่ย เราจะสะดุ้งเขาจะสะดุ้ง ดังนั้นถ้าอยากจะเล่นเกมเนี้ยจูบหยินหยางเนี่ยนะฮะ หาผ้ามาปิดตาแฟนคุณไว้ พอผู้ชายหลับตาหรือเราหาผ้ามาปิดตาเขาเสร็จ เราก็แอบไปอมน้ำแข็งหรือแอบไปอมน้ำอุ่น แล้วกลับมาจูบเขานะครับ น้ำแข็งเนี่ยยังใช้เล่นได้ดีในหลาย ๆ อย่างนะ เวลาอมแล้วมาจูบปากก็สยิวใช่ไหมหรือถ้าคุณปิดตาเขาอยู่แล้วคุณใช้น้ำแข็งเนี่ยลูบไล้ไปที่ข้างแก้มเขาเนี่ยลูบไล้ไปที่ติ่งหูใบหูเขาสลับกับการที่คุณจูบนะ ลูบน้ำแข็งเสร็จแล้วก็จูบลูบน้ำแข็งเสร็จแล้วก็จูบไหลไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยหน้าอกหน้าใจหัวนงหัวนมไหลต่ำลงไปถึงน้องเคเขายังได้เลยนะครับ เทคนิคนี้นะมีสอนอยู่ใน Lip Secret อยากเรียนแบบตัวเซียนตัวแม่เนี่ยนะฮะต้องมาเรียนคอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้เลย Lip Secret เคล็ดลับข้อที่1จูบแบบหยินหยางผ่านไป จูบแบบที่2เขาเรียกว่าจูบแบบหวานฉ่ำแงะ เราต้องสังเกตดูนะว่าเฮ้ยผลไม้อะไรที่แฟนเราชอบ ผลไม้อะไรที่ตัวเราชอบ แล้วจงไปหาผลไม้นั้นมาเป็นส่วนประกอบในการจูบใครเคยไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นของต่างประเทศ ในบ้านเรานี่แหละมีหลายยี่ห้อเลยขอไม่บอกแล้วกันว่ายี่ห้ออะไร เทคนิคมีมากกว่านี้อีกนะ อยากรู้คอร์สอะไรจำได้ยัง Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะ สนใจทักมาที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ บอกว่าอยากเรียน Lip Secret แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีโปรโมชั่นหรือมีส่วนลดให้คุณหรือเปล่า เอาอย่างนี้ใครแคปหน้าจอคลิปนี้มานะ เดี๋ยวผมลดพิเศษให้สนใจรีบทักมานะครับ เราเจอกันครับ